วันนี้ได้กิ๋นกับข้าวถูกใจ๋ขนาดนะเจ้าเนาะ น้องเบญไปหากั้งกับกุ้งในห้วยมานะเจ้าเนาะ เอามาทอดกรอบๆ นะเจ้า นี่สีสันน่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า พริกป่นหื้อจะน้อยตั๋ว
เสร็จต้อง
โอ้ หอมขนาดเลย
ใส่ชูรสสักหน่อย
สวัสดีเจ้า มาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า อันนี้เป๋นกั้งนะเจ้าเนาะ ตี้น้องเบญกับคุณสามีไปหาในห้วยมานะเจ้าเนาะ เลิกงานแล้วก็ปากั๋นลองไปหากั้งกับกุ้งมานะเจ้าเนาะ กุ้งก็ได้หมอกพอกิ๋นนะเจ้าเนาะ สดๆ เลยเจ้า นี่กุ้งเกาหลีนะเจ้า ช่วงอากาศหนาวๆ นี่มันจะหายากกว่าหน้าฮ้อนหน้อยนึ่งนะเจ้า น้องเบญกับคุณสามีไปไซๆ แล้วก็ดักไว้นะเจ้าเนาะ ดักไว้หมอกพอกิ๋นเจ้า นี่สดๆ เลยนะเจ้า เสร็จแล้วนะเจ้า มาเถิงปุ๊บน้องๆ ก็จะมาล้างนะเจ้า เอาเศษใบไม้นะเจ้า เศษขี้เหือะหยังออกนะเจ้าเนาะ จ้วยกั๋นล้างเจ้า ทำความสะอาดนะเจ้าเนาะ หื้อออกหื้อหมดนะเจ้า โอ้โห ตั๋วได้หลายอยู่นะเนาะ
บ่หลายจะได้นี่
นี่เจ้า กุ้งสดๆ เลยนะเจ้า โอ้โห เจ้า กุ้งงามๆ กุ้งสดๆ เลยนะเจ้า นี่เจ้า อันนี้เป๋นกั้งนะเจ้า ตี้น้องเบญไส้ขี้หยังออกหมดแล้วนะเจ้า หลังจากน้องเบญไปหาในห้วยมาก็เริ่มมืดนะเจ้า น้องเบญกับคุณสามีก็รีบทำกับข้าวนะเจ้าเนาะ น้องประพันธ์กับน้องชมพู่ก็รีบขึ้นไปอาบน้ำนะเจ้า น้องเบญก็เยียะกับข้าวรอนะเจ้า วันนี้ กั้งเนี่ยเจ้าเนาะ ก็คล้ายๆ ปูหินบ้านเฮานะเจ้า มันจะออกแข็งๆ เฮาต้องทอดกรอบเท่านั้นนะเจ้า ถึงจะกิ๋นได้ น้องเบญชอบกิ๋นขนาดเจ้า ต๋อนน้องเบญเป๋นละอ่อนน้อยๆ นะเจ้า ชอบไปหากับอี่แม่นะเจ้าเนาะ ปูหินในห้วยแล้วก็เอามาทอดนะเจ้า นี่เจ้า หลังจากทอดกั้งกรอบๆ เสร็จแล้วนะเจ้า คุณสามีน้องเบญก็มาทอดกุ้งต่อนะเจ้า กุ้งทอดใส่เกลือบ่าดายนี่แหละเจ้า แล้วรอบนี้น้องเบญก็ถือว่าได้กุ้งหลายอยู่นะเจ้า น้องเบญก็เก็บใส่ในตู้เย็นไว้นะเจ้าเนาะ เอาไว้กิ๋นวันพูกทอดใส่ไข่ต๋ำน้ำพริกกะปินะเจ้าเนาะ นี่แหละเจ้า มาอยู่เมืองนอกโจคดีขนาดนะเจ้า ได้มาอยู่ตี้พื้นที่เขตอุดมสมบูรณ์นะเจ้า ถ้าเฮาหมั่นเซาะหมั่นหาก็ตึงได้กิ๋นอยู่นะเจ้า ถึงจะหนาวขนาดไหนก็มีกิ๋นอยู่นะเจ้า วันนี้พ่อครัวลงมือนะเจ้า คุณจ๋าลงมือ นี่ วันนี้กับข้าวเมนูสุดยอดเลยนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า หลังจากน้องเบญเขานะเจ้าเนาะ ทอดกุ้งกั๋นเสร็จแล้วนะเจ้า ต๋อนนี้ก็เป๋นเวลา 2 ทุ่มปลายจะ 3 ทุ่มแล้วนะเจ้า น้องเบญก็รีบมาซ่ากุ้งเต้นเลยนะเจ้าเนาะ นี่ คุณสามีกับน้องเบญอยากกิ๋น นานๆ ทีกิ๋นนะเจ้าเนาะ อยากกิ๋นซ่ากุ้งลำๆ เจ้า คุณสามีก็เลยลงมือจะซ่าหื้อกิ๋นนะเจ้าเนาะ ต๋อนนี้ก็จะมา
หิวข้าว
ซ่ากุ้งนะเจ้าเนาะ หิวข้าวนะเจ้า นี่เจ้า คุณสามีก็ก่ำลังจะเตรียมเครื่องนะเจ้าเนาะ ซ่ากุ้ง อะหยังก็ตั๋ว <laughs> หลับต๋า เนี่ย นี่กุ้งนะเจ้า กุ้งเต้น จะเอามาซ่านะเจ้า ซ่า แต่น้องเบญเขาจะซ่าแบบสุกนะเจ้า เอาไปคั่วเอานะตั๋วเนาะ กิ๋นดิบก็กั๋วเป๋นพยาธินะเจ้า จะสดๆ เลยเจ้า ไปหามาตะกี้
กิ๋นมันนะ ดิบ
เจ้า น่ากิ๋นขนาดเลย ทีนี้เอาพริกป่นมาใส่นะตั๋วเนาะ กับข้าวคั่ว ข้าวคั่วเข้าใส่นะเจ้าเนาะ แล้วก็เอาพริกป่นเข้าใส่ แล้วก็มะนาวตั๋ว นี่เจ้า บีบมะนาวเข้าใส่ พ่อครัวเนาะ ฝีมือพ่อครัว เอาผักเข้าใส่ ผักป้อม ผักหอมป้อม ต้นหอมนะเจ้า ผักหอมด่วนนะเจ้าเนาะ หอมแดงเข้าใส่นะเจ้า ใส่กระเทียมนะเจ้า เอาไปเอามากุ้งนักล้ำหมอ โอ้โห น่ากิ๋นขนาดเลย พริกป่นหื้อจะน้อยตั๋ว
เสร็จต้อง
โอ้ หอมขนาดเลย
ใส่ชูรสสักหน่อย ผักชีใส่ก่อน
นี่ เดี๋ยวขึ้นบ้านมาค่ำวันนี้ มาขวา ไปหามานี่นะเจ้า มาดึกนะเจ้าเนาะ
กุ้งมันออกตอนค่ำๆ
เออ จุ ตากิ๋น น้ำจิ้มเขาเหรอ ลำก่อ
จิ้มบ่ได้มั้ง จิ้ม
ตักเลย
สุดยอด
เดี๋ยวคุณสาจู้น้องเบญขยากนะ
จิ้ม
หอมขนาด ตักมา
สามตั๋ว กิ๋นอะไร
สามีน้องเบญบอกหื้อน้องเบญกิ๋นดิบ
ลำขนาดนั้น
หวานขนาด
ก็
หอมเข้ามาได้แล้ว คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้า น้องเบญฝากกดไลก์กดแชร์คลิปหื้อน้องๆ จิมเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไป สวัสดีเจ้า